นี้ไหม
ไม่บันทึกครับ
ไม่บันทึกใช่ปะ
มันไม่บันทึก
อ๋อ มันล็อกอยู่นะ
ใช่ครับ มันล็อก Face Detection ตอนนี้เขา
เตือนไว้
อ๋อเหรอ
ตอนนี้
ไปแล้วเหรอ โอ้ครับตอนนี้พาคุณเติ้ลมารับมอบนะครับ
ตอนนี้ใครตั้งแจ้งเตือนไว้ก็ ระบบไอ
อาจารย์พิสิทธิ์
เอส มันจะมีประโยชน์ตอนที่เราถือสตรีมมิ่งครับก็จะนิ่ง
อ๋อนี่ไม่ต่อไมค์ อืมอืม
สัญญาณอินเทอร์เน็ตจะมีผลต่อโฟกัสเร็วกับช้าด้วยนะครับ ถ้าเน็ตช้าก็โฟกัสช้า
อ๋อแต่มันไม่ใช่ช่อง
วันนี้เรามา
ผมผมเป็นเหมือนเป็นเอ่อสมาชิกใน
ไม่เป็นไรก็เป็น
YouTube
แต่เป็นสมาชิกแต่ถ้าเราไม่ได้เปิด
เยือนแคนนอนนะครับ
สตรีมมิ่งครับ
อ๋อ
ไม่ได้ในวันนี้
พวกพี่มันเป็นหน้าเจ้าสวัสดิ์
อันนี้ผมได้ พี่ก็ไป
อืม
ตอน
เปลี่ยนไง
พี่ไม่เข้าใจเนี่ยเนี่ยอ่ะเปลี่ยนให้พี่นี่พี่ก็เปิดมาทีไรพี่เจอแต่
ก็
กดเข้าไปในนี้
หน้าสวัสดีวันนั้นเธอตั้งให้พี่ทีนะไม่ใช่ดิ
ที่ลงในเมลไหมครับ
ใช่ในเมลเรียบร้อย
หรือว่าพี่ไม่มีวันนั้นเอกตั้งให้พี่แล้วไม่ใช่เหรอ
อันนี้ลองผ่านแอปเลย
ตอนนี้เป็นสวัสดี
อันนี้ผมก็
เออเปลี่ยนได้ไหม
เป็นอะไรพี่
ลองผ่านอะไรก็ได้ที่ล็อกไว้
เปลี่ยนเป็นพี่ไง
อ่าเมื่อกี้ผมกดอ่ะตัวนี้เลย
ของ
Gmail
เนี่ยเป็นละเป็นพี่ละ
วันนั้น
อ่ะติดตามเนี่ย
เออติดตามพี่ จะได้ไปกดเขาไง
มันจะได้รู้ว่า
เอาง่าย
เนี่ยครับ อันนี้มันจะแนะนำขั้นตอนการ
นิ่ง
เอากล้องลิงก์กับตัว
การเชื่อมมัน
image dot canon แหละ ด้วยใช่ไหมครับ
แต่ถ้าจะไปแคนนอนพี่ก็ต้องไปพิมพ์คำว่าแคนนอน
นี่ครับ
อ๋อจีก่อน
ไลฟ์
นะครับ
อืม
เราจะใช้อินเทอร์เน็ตอะไร
แต่พี่ พี่เป็นอย่างเงี้ยยังโต
สมมติว่าเป็นของผมก่อนแล้วกัน
มอง YouTube เหมือนทีวี มอง Facebook เหมือนหนังสือพิมพ์
อืม
พอมันผ่านแล้วมันก็ผ่านเลย
เชื่อมเน็ตของผมก่อน
มีวิธีการเพราะเวลาปกติพี่ตุ๊กหาอะไรไม่เจอตุ๊กเข้า Google ก่อน
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย Google กับ Facebook มันจะ
แล้วมันต้องเป็น Wi-Fi ตัวเดียวกันปะ
คนละค่ายกัน
ไม่จำเป็นครับ
อ๋อไม่จำเป็นเลย
เพราะฉะนั้นมันจะหา
ใช่ครับ
พอพี่ใช้ keyword บ่อยๆไปโคราชบ่อยๆอย่างเงี้ย
อืม
พี่พิมพ์ว่าโคราชบางที V O P I ขึ้นมาต้นๆเพราะพี่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับโคราชไว้เยอะ
ครับ
มือถือช้า
ใช่ครับ มันก็เตือน มันก็จะกระตุกหน่อยเวลาคนดู
อ๋อบนไลฟ์สด
อ๋อความหมาย
อันนั้นผมโอเคนะครับ
ครับ โอเคครับ เชื่อใส่รหัส กล้องตัวเนี้ยจะเข้าอันเนี้ยด้วยรหัสเนี้ย
อ๋อ
นะครับ แล้วมันก็จะส่ง นะครับ จริงครับ
พี่นาเขามานั่งทำคอนเทนต์
ก็ใส่เลขสี่ตัว
ใช่ไหม
ทุกวันเห็นออฟกับพี่ชูเล่าให้ฟังว่า
เมื่อกี้เข้าไป
มันต้องสต็อกนะ
ยังคุยกับกับ ออฟบอกนี่ผมนี่เขากับพี่ตุ๊กคือ
จ้างใช่ไหม
นี่ก็คือหน้าแพลตฟอร์มของพี่ทั้งหมด
พี่นายไม่ต้องไปหาสปอนเซอร์เอง
นี่คือกล้องที่มี serial number ตรงกัน
สปอนเซอร์เขา เข้าทางช่องอยู่แล้ว
เข้าทางช่องอยู่แล้ว
กับกล้องก็คือเขาบอกว่าเนี่ยพี่จะ
เขาเอารายการอะเขา
แล้วก็ YouTube ตรงนี้ไปเปิดสิทธิ์จาก YouTube ก็ต้องไปขอ
พี่จ๋าเราว่าเราต้องเริ่ม